สวัสดีค่ะก็พบกับเมญ่านะคะ คัดบอลแซ่บๆสเต็ปสองเนาะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ปสองเนี่ยค่ะก็เป็นทีเด็ดเนาะประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะวันนี้เนี่ยนะคะก็มี สอง คู่มาฝากเหมือนเดิมนะคะแต่ขอไปรายงานก่อนเลยนะคะรายงานสำหรับทีเด็ดคู่เมื่อคืนนี้ก่อนนะคะที่เมญ่าได้ให้ไปเนาะสองตัวนะคะบนหน้า YouTube เนี่ยอ่ะ เมื่อคืนนี้เนี่ยได้ให้รอยัลเวิร์ดเนี่ยไปที่เรทราคานะคะครึ่งครบลูกผลปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เท่ากับว่าคู่นี้กินครึ่งไปนะคะแล้วคู่ที่สองเลยเนี่ยได้ให้สตราบุกเนี่ยไปที่เรตราคาเนี่ยครึ่งลูกเนาะผลปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองนะคะก็เท่ากับว่าคู่นี้กินเต็มไปสรุปเลยนะคะสำหรับบนหน้า YouTube เมื่อคืนนี้เนี่ยก็กำไรกันแบบแซ่บๆนะคะกำไรกันแบบแซ่บๆไปแต่แซ่บนะคะมากกว่านั้นอีกนะคะเมื่อวานนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดเพจให้ดูเลยนะคะเมญ่าบอลคัดเน้นเมื่อวานนี้เนี่ยให้ไปสี่คู่นะคะให้ไปเฉพาะคอมบอลสายแซบของเมญ่าเท่านั้นถ้าสำหรับใครอยากเข้ากลุ่มอะไรยังไงเนี่ยก็ทักไลน์แอดไลน์ค่ะที่โชว์อยู่บนซ้ายมือนะคะบนซ้ายมือเลย แอท เอ็ม อี วาย เอ หนึ่งหกแปด นั่นเองนะคะ ให้ไปสี่คู่นะคะกินเต็มไปสามคู่เจ้าไปหนึ่งคู่โอ้โหสเต็ปเกือบแตกนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ได้ให้ไปกันแบบจุกๆเลยจุกๆเลยบอกเลยเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็เฮรับทรัพย์กันไปนะคะเฉพาะคอมบอลสายแซ่บของเมญ่าเนาะนะคะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งตัวนะคะวันนี้เนี่ยเมญ่าก็ได้ให้อ่าคู่ไหนไปเนี่ยนะคะ คิโรนาอ๋อนะคะให้คิโรนาไปที่เรทนะคะหนึ่งลูกนะคะสำหรับบอลเต็งวันนี้เนี่ยเมญ่าได้ให้คิโรนาไปด้วยนะเดี๋ยวก็ไปรอลุ้นกันเอานะคะสำหรับคืนนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะเพจเมญ่าบอลคัดนี้เนี่ยหรืออยากเข้ากลุ่มนะคะระดับ Super วี ไอ พี ที่มีแจกกันนะบอลสดบอลสเต็ปนู่นนี่นั่นนะนะคะก็แอดไลน์ทักไลน์มาคุยกับเมญ่าเป็นการส่วนตัวได้เลยอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะไปดูคู่นี้ที่เมญ่าหยิบมาฝากเลยนะคะคู่แรกเลยเนี่ยนะคะ อ่ะก็เป็นศึกเนาะ เป็นศึกนะคะ <coughs> แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะคะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยเป็นคู่ระหว่าง บาลี่ค่ะพบกับ เวสต์บรอมวิชนะคะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีบ้านเราคู่ที่สองเลยนะคะตุรกีซุปเปอร์ลีกนั่นเองนะคะเป็นคู่ระหว่างนะคะ กิริซันสปอร์นะคะพบกับอัลเตย์สปอร์เนี่ยนะคะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเราเดี๋ยวไปดูนะคะของคู่แรกกันก่อนเลยสำหรับสองคู่นี้นะคะไปดูคู่แรกกันก่อนเลยนะคะนัดล่าสุดเนี่ยที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาก็จะเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบสองปีสองพันสิบเก้านะคะที่ตีเสมอไปเนี่ยที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสามเดือนสิบปีสองพันสิบเก้าก็เสมอกันไปอีกที่สองประตูต่อสองนะคะแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดปีสองพันสิบแปดนะคะก็เป็นเวสต์บรอมวิชเนี่ยนะคะชนะจบไปที่สามประตูต่อสองหลังจากนั้นเนี่ยนะคะไม่ต้องไปนับมันละโอ้โหหลายปีอยู่นะนะคะไม่ต้องไปนับมันละนับแค่อ่าปีสองพันสิบแปดกับสองพันสิบเก้าก็พอนะคะสามนัดเท่านั้นเนี่ยนะคะก็เป็น ส่วนมากทั้งคู่จะเน้นเสมอกันไปนะคะเดี๋ยวไปดูฟอร์มของทีมเจ้าบ้านณเวลานี้ก่อนเลยนะคะนับเฉพาะหกเกม หก เกมในบ้านเลยนะ ก็เป็นการชนะมาหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้สี่นะคะ นัดล่าสุดเลยจะเป็นเมื่อวันที่ สี่ เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่บาร์ลี่เนี่ยไปเสมอนะคะกับ Underfield Town เนี่ยนะคะหนึ่งประตูต่อหนึ่งมานั่นเองเนาะก็ไม่มีใครชนะใครแพ้นะคะ เดี๋ยวไปดูของทางด้านทีมเยือนว่าเป็นยังไงนะคะ ของทางด้านทีมเยือนเนี่ย นับเฉพาะกับเกม นอกบ้าน เกมนอกบ้านก็เป็นการชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ในนัดล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเมื่อวันที่ สี่ เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่เวสต์บรอมวิชเนี่ยนะคะ ชนะ โคเวนทรีเนี่ย สองประตูต่อหนึ่งมานั่นเองอ่าเดี๋ยวไปดูเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันสำหรับสองคู่นี้นะคะ อ่ะ บัลลี่เนี่ยนะคะทีมอันดับที่ ยี่สิบสาม เปิดบ้านพบกับเวสต์บรอมวิชเนี่ยทีมอันดับที่สามเลยนะคะเรทราคาล่วงหน้าเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งลูกเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด และเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนเนี่ยที่ ศูนย์จุดแปดห้า เรทราคาปัจจุบันเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งครบลูกแล้วเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด และเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนเนี่ยที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะแต่เขาก็ยังมองว่าเนี่ยนะคะเป็นทางด้านเวสต์บรอมวิชเนี่ยที่ดูดีกว่านะคะอย่างที่มิยาบอกไปเนี่ยถ้าใครสังเกตเห็นนะคะที่คลิปที่มิยาบอกไปถ้ามันไหลถึงไม่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้า ตังค์เนี่ยก็สามารถเลือกเล่นเรทราคาแรกหรือเรทราคาล่วงหน้าได้เลยก็คือเวสต์บรอมวิชนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูองค์ประกอบอื่นๆของทางด้านหน้า ไอ เก้าเก้า ที เอช นะคะ เรทราคาแรกเลยนะคะเขาเปิดมาที่ครึ่งลูก และเรทราคาปัจจุบันเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งควบลูก เปิดมาที่ครึ่งควบลูกวันนี้นะคะไม่ยากดูแล้วเนี่ยจากฟอร์มหรือสถิติที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาถ้ามองแค่เฉพาะกับเกมนอกบ้านและในบ้าน เกมนอกบ้านและในบ้านเนี่ยนะคะ เอาจริงน่ะก็เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิช นะคะที่ฟอร์มดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนสี่เกมเนี่ยนะคะสี่เกมเนี่ยยังไม่แพ้ใครมาเลย สี่เกมยังไม่แพ้ใครมาเลยและตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็มีอยู่ สี่สิบ สี่สิบคะแนน นะคะที่ห่างจากรองจากฝูงเนี่ยนะคะแค่สามแต้มเท่านั้น นะคะส่วนทางกับทางด้านทีมมาลีเลยนะคะทีมมาลีเนี่ยทีมอันดับที่ยี่สิบสามเนี่ยนะที่ผลงานกำลังแย่เลยนะฟอร์มโดยรวมเนี่ยยังมองว่าโอ้โหนะสะกดคำว่าชนะแทบไม่เจอ ห้าหก เกมหลังติดๆเนี่ยไม่ชนะเลยนะคะดูแล้วเกมนี้เนี่ยก็เป็นทางด้าน ทีมไหนไปไม่ได้ นะคะนอกจากทางด้านทีมเวสต์บรอมวิชเวสต์บรอมวิชที่ฟอร์มดูดีกว่าแล้วก็ดูคาดหวังได้มากกว่านะคะและจะต้องรักษาอันดับของตัวเองให้ได้นะคะตัวเองให้ได้ด้วยทีมอันดับที่สามเนี่ยนะคะและกับเรทราคาวันนี้เนี่ยที่เปิดมาที่ครึ่งครบลูกวันนี้เปิดมาที่ครึ่งครบลูกวันนี้นะคะ ไม่ยากยังมองว่าเนี่ยนะคะ เอ่อเข้าทาง เข้าทางของทางด้านทีมเยือนเลยนะที่ทรงบอลดูดีกว่าแนะนำให้อยู่ทีมต่อนะคะโอกาสเฮรับทรัพย์ก็มีเป็นไปได้สูงสบายใจกว่าเยอะนะคะก็ทำให้คืนนี้เนี่ยนะคะเมญ่าขอเลือกจิ้มนะคะขอเลือกจิ้มหรือเลือกลงทุนเนี่ยที่ ทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชนะคะที่เวสต์บรอมวิชอ่ะ อ่ะที่เรทราคาครึ่งครบลูกสำหรับคืนนี้นะคะครึ่งครบลูกสำหรับคืนนี้หรือใครเนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างหรือไม่ชอบเล่นราคาหน้าบอลก็สามารถเลือกจิ้มไปได้เลยนะคะที่ราคาออสราคาพูหรือราคาหนึ่งคูณสองนะคะถ้าคิดว่าทีมเจ้าบ้านชนะก็จิ้มไปเลยที่ สี่จุดห้าศูนย์ ถ้าคิดว่าทีมเยือนชนะแบบนี้ก็จิ้มไปเลยที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะคะถ้าคิดว่าเนี่ย สองคู่นี้เสมอก็จิ้มไปเลยที่ สามจุดห้าห้า ได้ในสามราคานี้หรือใครมีความเห็นที่แตกต่างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะหรือมีข้อมูลข้อมูลของคู่นี้อยู่นะคะก็มาคอมเมนต์ได้หรือจะเอาบอลคู่เด็ดคู่ดังของวันนี้มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะที่จะให้ สมาชิกที่เข้ามาดูคลิปนี้ของเมญ่าเนี่ยได้เอาไปทำผลทำกำไรกันเนาะนะคะมาแชร์แชร์กันเออนะคะอ่าหรือถ้าใครนะคะฝากเลยนะคะยังไม่มีที่ลงทุนหรือมีที่ลงทุนอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะสปอนเซอร์รายใหญ่ที่น่ารักเนี่ยไอเก้าเก้า ที เอช นั่นเองเนาะนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นดีๆมากมายนะคะสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าและมีกิจกรรมดีๆเนี่ยให้สมาชิกเนี่ยโอ้ยนะคะได้ลุ้นรับนู่นนี่นั่นมากมายนะคะวันไหนมีบอลคู่เด็ดๆเนี่ยอ่าเขาก็มีกิจกรรมดีๆเนี่ยให้สมาชิกอะได้มาเล่นนะคะได้มาลุ้นกันเนาะนะคะไปทายผลไปทายผลบอลกันนู่นนี่นั่นรับไปเลยนะคะก็เครดงเครดิตอะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะฝากไปด้วยแล้วกันเนาะนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะนี่เลยที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะนะถ้าใครสนใจนะคะ แอท วี หนึ่งหกแปด หรือ แอท ไอ เก้าเก้า ที เอช นะคะไป สอบถามแอดมินได้เลยนะนะคะอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่องเมญ่าหรือเมญ่าแนะนำมาเนี่ยท่านก็จะได้ เข้ากลุ่มระดับ Super วี ไอ พี ไปเลยนะคะที่มีแจกกันทั้งบอลสุดบอลเซฟอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาของเราเนี่ยไปดูคู่ที่สองกันเลยเนาะไปดูคู่ที่สองสถิติของคู่ที่สองเนี่ยตุรกีซุปเปอร์ลีกนั่นเองนะคะ การเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะก็จะเป็นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะที่เป็นอันเตสปอร์เนี่ยชนะจบไปที่ สามศูนย์ และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะก็เป็นอันเตสปอร์ชนะจบไป สองหนึ่ง และเมื่อวันที่ ยี่สิบสองเอ่อยี่สิบสอง ขออภัยค่ะเมื่อวันที่ สอง เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ นะคะก็ตีเสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะและเมื่อวันที่ สิบแปด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะก็เป็นอันเตสปอร์ชนะจบไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยไม่ต้องไปนับละนะคะไม่ต้องไปนับละนับแค่สองปีก็พอนะ นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูฟอร์มหรือสถิติของคู่นี้กันก่อนเลยนะคะ อ่ะไปดูของทีมเจ้าบ้านก่อน นะคะฟอร์มเป็นยังไงบ้างนับเฉพาะกับเกมในบ้านเกมในบ้านเลย เกมในบ้านเลยเนี่ยนะคะเอาจริง ก็เป็นการชนะมาสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดจะเป็นเมื่อวันที่ห้าเดือนสิบสองนะคะปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็คือปีนี้ที่ กิริซันสปอร์เนี่ยนะคะ ชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองอ่ะไปดูของทางด้านทีมเยือนนะคะของทางด้านทีม เยือนนับเฉพาะกับเกมนอกบ้านนะนับเฉพาะกับเกมนอกบ้านเนี่ยก็เป็นการชนะมาหนึ่งเสมอสองแพ้สามนัดล่าสุดเลยก็จะเป็นเมื่อวันที่สี่เดือนสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่เองนะคะที่อันเตสปอร์เนี่ยไปเสมอกับ กาลาตัสไลเนี่ยนะคะสองประตูต่อสองนั่นเองอ่าไปดูเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันสำหรับสองคู่นี้นะคะ กิริซันเซสปอร์เนี่ยนะคะทีมอันดับที่สิบสี่เปิดบ้านพบกับอันเตสปอร์ทีมอันดับที่สิบหกอันดับไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะนะคะก็เรทราคาล่วงหน้าเนี่ยเขาเปิดมาที่เสมอควบครึ่งหรือต่อปปเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด และเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เรทราคาปัจจุบันเลยตัวเองเปิดมาที่ครึ่งลูกเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด และเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะคะ ศูนย์จุดเก้าสี่ อย่างที่เมญ่าบอกไปนะคะเรทราคาเนี่ยถ้าไหลไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้า ตังค์ สามารถเลือกเล่นเรทราคาแรกได้เลยนะคะจ่ายสวยๆอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะคะแล้วก็เรทราคาขึ้นลูกก็ยังจ่ายสวยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะคะให้กับทางด้านกิริซันสปอร์เนี่ยนะคะสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูองค์ประกอบอื่นๆนะคะข้อมูลต่อไปนี้เนี่ยฟังและคิดวิเคราะห์ตามไปด้วยนะ เรทราคาแรกเนี่ยของทางด้านหน้าไอเก้า ที เอช เขาเปิดมาที่เรทราคานะคะเสมอควบครึ่งหรือต่อปป และเรทราคาปัจจุบันเนี่ย เปิดมาที่ครึ่งลูกนะคะเปิดมาที่ครึ่งลูกไม่ยากดูแล้วเนี่ยเกมนี้นะคะถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มโดยภาพรวมของทั้งคู่มองเฉพาะกับเกมในบ้านและนอกบ้านอ่ะนะคะก็เป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านเนี่ย กิเรซันสปอร์ กิเรซันสปอร์เนี่ย <coughs> นะคะที่ดูดีกว่าสามเกมหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครมาเลยนะคะของทางด้านทีมเจ้าบ้านเนี่ยยังไม่แพ้ใครมาเลยก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่นะคะได้ไม่ขี้เหร่แล้วก็ไม่ได้แย่แล้ววันนี้เนี่ยจะต้องมาดวลกับทางอันเตสปอร์ทีมอันดับที่สิบหกนะคะทีมอันดับที่สิบหกเนี่ยที่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยห้าเกมหลังนอกบ้านเนี่ยนะคะที่ยังไม่ชนะใครมาเลยด้วยนะคะก็ต้องบอกว่า อาการยังดูแบบป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแบบนี้นะคะ เอาจริงสองคู่นี้เนี่ยแข่งมาแล้วนะคะสิบหกนัดเท่ากัน แข่งมาแล้วสิบหกนัดเท่ากันแต่มีคะแนนห่างกันอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นแต่จากลูกเสียเนี่ยนะคะก็เป็นอันเตสปอร์ของทางด้านทีม เยือนเนี่ยนะคะที่เสียเยอะมากกว่าแบบนี้นะคะดูแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นทีมไหนไปไม่ได้หรอกเอาจริงนะคะก็ เป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างกิเรสปอร์เนี่ยนะคะ ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนและคาดหวังได้มากกว่านะคะที่ฟอร์มตอนนี้ในบ้านเนี่ยดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยยิ่งลงเล่นในบ้านของตัวเองอีกนะคะแบบนี้เนี่ยได้เปรียบหลายเท่าตัว <laughs> นะคะแนะนำให้อยู่ทีมต่อไม่ต้องคิดมากนะคะด้วยว่าฟอร์มตัวนี้เขาคือดีจริงๆอ่านะคะก็ทำให้คืนนี้เนี่ยเมญ่าจึงขอเลือกเล่นหรือเลือกลงทุนนะคะสำหรับคืนนี้เลยกิเรซันสปอร์เนี่ยไปที่เรทราคาสำหรับคืนนี้เลยนะครึ่งควบลูกเอ้ยครึ่งควบลูกครึ่งลูกนะคะขออภัยนะเลยราคาครึ่งลูกเลยสำหรับคืนนี้หรือถ้าใครไม่ชอบเล่นราคาหน้าบอลหรือมีความเห็นที่แตกต่างก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาได้เลยแต่ที่เมญ่าคัดมาให้แล้วเน้นๆเด็ดๆแซ่บๆสายเมญ่าเนี่ยก็ เอามาวิเคราะห์ให้อ่าสำหรับราคงราคานุ่งคณะหรือสถิติอะไรทั้งนั้นนะคะเมญ่ามีเห็นและผลของมันหรือถ้าใครไม่ชอบเล่นราคาหน้าบอลก็อย่างที่บอกไปเลยทุกคลิปนะคะว่า เลือกจิ้มไม่ได้เลยที่ราคาออสราคาพูหรือราคาหนึ่งคูณสองถ้าคิดว่าเจ้าบ้านแบบชนะแบบไม่ยากก็จิ้มไปเลยที่ หนึ่งจุดเก้าหก ถ้าคิดว่า ทีมเยือนชนะก็จิ้มไปเลยที่ สามจุดห้าห้า ถ้าคิดว่าสองคู่นี้เสมอก็จิ้มไปเลยที่ สามจุดสี่ห้า ได้ในสามราคานี้นะคะชอบจัดขัดส่วนไม่ว่ากันบอกแล้วนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางไม่ได้บังคับว่าท่านจะต้องเอาคู่นี้คู่นี้แบบไม่ยากสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านก็ต้องเชื่อใจท่านเองอยู่ดีนะคะแต่ กำลังอาจจะลังเลหรือกำลังหาข้อมูลของคู่นี้อยู่เนาะนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันชอบจัดขัดส่วนนะเป็นเพียงแค่แนวทางบอลกลมอะไรมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาขอไปสรุปเลยแล้วกันนะคะสรุปเลยแล้วกันคู่แรกเนี่ยเมญ่าได้ให้ทีม เยือนนะคะอย่างเวสต์บรอมวิชเนี่ยไปที่เรทราคาครึ่งครบลูกสำหรับคืนนี้นะเอา อ่ะครึ่งครบลูกสำหรับคืนนี้นะและคู่ที่สองเนี่ยเมญ่าได้ให้ เจ้าบ้านนะคะกิเรซันสปอร์เนี่ยไปที่เรทราคาครึ่งลูกนะสำหรับคืนนี้นะคะหรือถ้าใครไม่ชอบเล่นราคาหน้าบอลกลัวจะได้จะเสียยังไงเนี่ยก็จิ้มไปได้เลยได้เต็มๆนี่ราคาออนราคาพูหรือราคาหนึ่งคูณสองได้ในสามราคานี้เลยชอบจัดขัดสวนนะคะก่อนมาเตะก็ควรดูราคงราคาน้ำอีกหนึ่งครั้งหรืออยากได้มากกว่าในหน้า YouTube ที่ให้ไป at meya หนึ่งแปด ที่โชว์อยู่บนหน้าจอซ้ายมือด้านบนเลยนะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะอยากได้เด็ดๆแซ่บๆแบบเมื่อคืนนี้เนี่ยแบบเพราะว่ามีญาติจะมีแจกให้เฉพาะคอบอลสายแซ่บเท่านั้นแต่ก็มีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นบางประการนิดเดียวนะคะนิดเดียวหรือ จะแอดไปสอบถามแอดมินหรือสปอนเซอร์รายใหญ่ได้เลยนะคะที่นี่เลย at วี อาร์ หนึ่งหกแปด หรือ at ไอ เก้าเก้า ที เอช นั่นเองนะคะเนาะอยากเข้ากลุ่มนะคะที่มีแจกกันทั้งบอลสุดบอลสิบไม่ชอบเล่นบอลสิบก็ใส่หยิบใส่เป็นบอลเต็งแต่ถ้าชอบสเต็ปก็จับไปเลยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้จัดไปเนาะนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันสายสเต็ปนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะบางวันเนี่ยโอ้โหสเต็ปแตกกันทั่วหน้าเออนะคะฝากไว้ด้วยเนาะอ่าก็สำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆกับการลงทุนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเมญ่าจะมาสรุปให้นะคะสำหรับทีเด็ดเนาะของ คู่นี้พรุ่งนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ